จ้ะ
ลาบปลาดุก อืมต้มหน่อไม้ ต้มผัก แกงปลา มากินข้าวแลง
ที่ว่าการเนาะ
เลยเป็นตลาดนัดอันนั้น ตลาดนัดอิหยังเกาะ ตลาดนัดออร์แกนิกรึอิหยังอะนะ
มีประจำกูก็ซื้อหั่นละ
ขาย ขายหมด
ยามแลงมีทุกอย่างเลย
หมดหมออั่น
ยามแลงนะ
เขาสิไปซื้อนะ
เห็นอยู่ ฟูฟูฟีฟีฟานฟานนี่เด็ด
อืม เห็นอยู่ข้างทาง
เออนั่นล่ะกูก็ซื้อหั่นล่ะหมูปิ้งไส้กรอกมีทุกอย่าง เฮ้ยมึงนั่งใส่
อืม
อาหารก็นั่งแล้วแต่
เห็นไหมเลยล่ะ
อืม
อืม
ก็เหมาสามเจ้าเหมาสามโลมันเท่าไหร่นี่ หกสิบบาท เจ้าคือเหมาเลยหกสิบบาท ผมก็หมดจากกันเพิ่นนะ
หกสิบบาท
อืม ว่าไปเลยทำไมต้องขี่กับหกสิบบาทแล้ว ทำไมก็จะโดนโดน
อืม รอก๋วยเตี๋ยว เกี๊ยวหวาน ร้านเขาแถวกัน ปัง
มันจืดบ่น้ำมัน
มันอืม มันหอมบ่เหรอหนู อยู่ปีมันแหมๆอยู่ อืม ขาวโพด
มันถูกละนี่น้ำเลี้ยง
นี่ เข้าไปนอน
มันเพิ่มขึ้นมาเลย
ก็สิบ่มีแรงเนาะ หิวข้าวบ่
นี่หันละนี่หันกินแบบกูอิ่มไป
บ่ได้กินข้าวเช้า แต่ลิโตนชาติ แต่บ้านมาแล้ว
อืมข้างในผม มันมาเจ็บได้
เอาแล้ว
ไปสองกันว่าจะ เครื่องเครื่องกันได้จะแปดมัด
อ่ะลงละเข้าไป
อืม มันยากมันลุก ว่ามันตากได้ เป็นเงาแล้วลุก นี่สูงกว่าคน นะ คนพูดตัว ขี่ก็ขี่ได้เนาะ ขี่จะได้ขี่ไปแล้ว ด้านว่างไป ใส่ได้
ว่านหลายเงินมันยังกัดหัว
เนี่ย
บ่ฮ้อนขาเบิดขนาดนั้นกินข้าว
ลูกบัวให้เพิ่มให้เพิ่ม
นุ่มบ่
หนาวค่ะ
บัวบัวท้องบัวเบียนี่ล่ะ บัวขาวเนี่ย
บัวเบี้ย
เออ บัวขาว
ไปนอน
เอาดอกเนี่ย
ขาวแหล่คนกัน
ไป มี
แล้ววิ่งกันหลาย
มาพี่
หลายแล้ว รักกันนั่น
นี่มันยุงกัดมึงเด็ก มาฟัง
ภาษาไทย
ขนาดเดียวนะ
ว่า
ไปกินมาเถอะ
ไปยังใส่บาตร
อะไรขนม
มาตกสองหมื่นก็ไปที่เป็นเดือนเลย ตัวมันแรงไม่พอเนี่ยมันเรื่องแหงคน
อืม
ดีไปที่แล้ว
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองบ่
อืมบ้านไม่กิน
หึ
ไม่กินเฮ็ด
ยังว่าที่ว่าเรื่องว่าแหงไปที่นี่ที่นี่เสียง ครับที่นั่นเนี่ยถ้ามันก็เป็นปลาเท่า
หึ
เดี๋ยวนี้เพียงลงเด็กน้ำไม่น่า
นั่งลงอืม
พอเราไปลูก เออสู่ขึ้นเขา
ทำไมเมื่อกี้
ไปฟังเลย อืมเขาเนาะ หมดหลาย
ใครหลีน้องหาขาด้วย
อืม
ไม่ใช่เหรอ
มันเป็นของภาษาดอกว่าเรื่องตรงเลย
เฮ็ดดินตกเสะ
เก้ามันของนี่ว่าเท่ามันเป็นสิ แรงแรงเป็นนั่นเล่นแหละ ตายเลย
อ๋อกูกินข้าวบ่เบิดแน่นอนกูบ่ มาม่า ไอ้ขี้แหมหัวใจมัน
แต่ดังสองหางเขาเรียกโคกินงูป่าบ่
มันหมาไอ้ไข่ดาว ลูกมากินปลาดุกหัวปลาดุก มีไข่ กินมาตั้งหาก
มันคือไปซื้อเรียกว่าปลารถ ตามรถไปซื้อเด้ไม่ซื้อว่าปลารถปลารถที่ดี
อืมกินข้าวก็ทำบ่กินนะลูกชาย กินยาก็ไม่ใช่ ดึกๆมาออกร้อนคอฮาก
กิน
ดันขึ้นดันขึ้น
กินกับบักม่วงนี่เด้
กินน้ำบ่ทันตาย
ที่แหละมันตัวก็ตาย
มันดันขึ้นดันขึ้น
เออตัวก็ตายไงใต้เหยียบใต้ท้องมันเลย
เพื่อสิหากอยู่ว่าซั่น
กับบักมี่ก็ได้
ตัว
อืม
เรามึงถือว่าหันตัวมันตาย ไอ้เห็นมันแล้วเลยมันดังแล้วมันคือว่ามันมันหลายเม็ดนะดังทำเป็นลูกว่า
แม่ยังติดใจบักมี่
เอาฟาดเอา
ฮะ
ยายบ้านหนองหวานนะ
หมดเลยว่ะ
อิหยัง
พ่อเลยอ่ะ
ถ้าเราบักมี่แซ่บ
บักมี่
กลัวพ่อเอาได้บ่พ่อ กลัวตัวใจเหี้ย
อืม อืมเอาของ
ถ้าบักมี่ตัวนี้แซ่บอีหลีเนาะมายายนาง แต่กี้มันบัวน้อยๆเนาะต้องใช้ต้นไม้ดอกเพิ่น อืมบัวใหญ่
หุงข้าวก่อนมา บอกว่ามาก่อนเดี๋ยวนั่งท่า
มีสิบเลยนี่จะได้แล้วหกหกได้บาทได้
นั่งท่า
อืม
ได้ขาวขาว
อ๋อ
อืม
เข้า
ใหม่เลย
หนึ่ง
ใหม่เลย
แล้วจะล่าจางเขาแล้วทั้งแล้วทางเหนียวแล้วกัน
เดี๋ยว เออ ได้เนาะ
ตัดเอาไม้ไผ่มาทำ
จะให้กินสิแล้วไปนั่ง
ขึ้นมา
ผู้ละถ้วยง่ายเลย กูก็ได้กินกูได้กินมาแล้วอะไร
ตั้งตั้ง
เราเรื่องกิน
ตั้งบอล
เอาเอาไป
หาไปคุณไปคุณจอดแต่แจ๊บเดียวกัน
กิน
นางลงตาจัง
ที่แรกไปเรื่อยๆแหละ
หิวแห้ง
นะ
อืมเบิ่ง
ไม่เสียงกิน
มันเล่นยาโทษเลย
เบิ่งเด้อ
มันปูมเลย
ว่าเนี่ยพ่อหนึ่งนาทีได้เบิด
ไปมาก็
มันคำใหญ่ค่ะ
แต่พ่อเล่นยา ยาเนี่ย เออ
มันตายนี่นะ ฉีดยาฉีดยา ตาย
เอาเป็ดมายี่สิบตัว ร้อยหนึ่ง เป็ดก็มาประกาศมื้อนั้น
คือหัวหัน
อืม
เป็นแม่หมด
แต่แม่หูก็หูเลี้ยงไว้
ไปแล้วนะ
ตาย